สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่นุ้ยกับเจ้า Navara Cab เอส แอล สีบรอนซ์นะคะ คันนี้นะคะเป็นของน้องชุมพลนะคะ จากอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ น้องชุมพลนะคะ ก็ได้ไปดูรถนะคะ จากลูกค้าเก่าของพี่นุ้ยก็คือพี่เมตตากับพี่แดงนะคะ วิ่งไปดูรถเลยนะคะ ที่อำเภอเวียงสะพอไปเห็นรถตัวจริงแล้วนะคะ น้องก็เลย บอกว่าจัดเลยค่ะพี่จัดเลยเอาแบบของรถพี่ตานะคะ แล้วก็พี่แดงนะคะ แล้วก็แต่ว่าพอดีตอนแรกน้องเลือกที่จะเอาสีดำนะคะ แต่ว่าพอดีสีดำรถหมดแล้ว ในราคาเดิมนะคะ หกแสนเก้าพัน บาท ก็เลยเปลี่ยน จากสีดำมาเป็นสีบรอนซ์เงิน แต่เราก็ยังนึกภาพไม่ออกนะคะว่าแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จนตอนนี้แต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งรูปไปให้น้องชุมพลได้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมรถน้องชุมพลกันว่าสีบรอนซ์คันนี้แต่งออกมาจะเป็นแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวหนังสือ Navara สีแดงตัดด้วยโลโก้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ สีส้มนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ ตัด สีแดงนะคะ ตรงข้างไฟตัดหมอก ส่วนกันชนด้านหน้านะคะ เราก็ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ คันนี้ น้องชุมพลเลือกที่จะใช้แม็ก นะคะ ลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยางฮันคุก แล้วก็เลือกที่จะใส่คิ้วล้อ หก นิ้วมีหมุดนะคะ ให้เข้ากับแม็กยางนะคะ จะเห็นว่าถ้าเรามองด้วยแนวตรงมานะคะ เราใส่คิ้วล้อแล้ว แม็กยางไม่ได้ยื่นออกมาจากตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ตัดด้วยสีแดงนะคะ ที่กระจก ส่วนฟิล์มเราก็ยังใช้ฟิล์มไฮคูลเซรามิกนาโนค่ะ มาพร้อมกับกันสาดพร้อมช่องแคป นะคะ แล้วก็สติกเกอร์เราให้ชมกันเลยว่าการออกแบบสติกเกอร์ก็เป็นการออกแบบจากคุณลูกค้าเองนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เราตัดด้วยสติกเกอร์สีดำนะคะ คันนี้น้องบอกขอสาดโคลนนิดนึงนะคะพี่ แล้วก็ roll bar นะคะ ก็ติด roll bar เพิ่มนะคะ ใส่ roll bar สี่คูณสี่ออฟโรดสีดำค่ะ ส่วนด้านหลังน้องก็ขอบอกขอสาดโคลนเต็มๆนิดนึงนะคะ ให้มันดูดุดันขึ้นนะคะ มาพร้อมกับข้อไฟท้ายสีดำด้าน พร้อมกับตัวหนังสือ Navara ค่ะ แล้วก็ฝาท้ายด้านหลังนะคะ อย่างที่เห็นก็คือน้องก็ขอสติกเกอร์เพิ่มนะคะ สาดโคลนให้ผมนิดนึงนะครับอ่ะ ก็จะเห็นว่าลายสติกเกอร์ของน้องชุมพลก็จะแตกต่างจากคันอื่นๆนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ด้านหลังแล้วก็กันชนท้ายสีดำตัดกับรถสีบรอนซ์นะคะ โอเค นี่ส่วนคันนี้นะคะ น้องขอ ล้อเดิมกลับมาคืนนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรา ไปชมด้านในกันนะคะ ของเจ้า Navara ค่ะ เรามาพบกับภายในของเจ้า Navara Cab นะคะ Cab เอส แอล คันนี้กันเลย ตั้งแต่เบาะนะคะ เบาะก็เป็นเบาะผ้า แต่พี่นุ้ยก็เปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังนะคะ ส่วนด้ายอย่างที่บอกค่ะ เราเลือกได้ได้ว่าเราเลือกสีแดง สีส้ม หรือสีดำนะคะ แล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้าเลย เครื่องเล่นก็จะเป็นจอ เจ็ด นิ้วทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแสนสปอร์ตสามก้านนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ แล้วพี่นุ้ยก็จะให้กล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ ขึ้นที่จอกระจกนะคะ อย่างที่เห็นเลย อ่ะตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงขอบประตูนะคะ ก็จะใส่กันรอยตรงขอบประตูให้นะคะ ในทุกๆคันเลยนะคะ เวลาเราขึ้นเหยียบนะคะ มันก็จะช่วยกันรอยตรงขอบประตูได้ ส่วนด้านหลังก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะ เป็นพนักพิงเป็นหนังนะคะ แล้วก็ Nissan ก็ผลิตแอร์หลังขึ้นมานะคะ จะเห็นว่านั่งด้านหลังเราก็มีแอร์หลังให้ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับแคมเปญกันต่อนะคะ ค่ะ แคมเปญนะคะสำหรับพี่นุ้ยเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ทำงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีค่ะ จัดกับแคมเปญดาว สามหมื่นเก้าพัน เริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ผ่านง่ายสบายๆ แทบจะทุกคันเลยนะคะ ขอให้เข้าเงื่อนไขเท่านั้น ดาวแค่เพียงเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท เราก็ได้รถ ออกไปขับได้เลยนะคะ พร้อมกับชุดแต่งรอบคันอย่างที่เห็นนะคะ ครบจบแต่งครบจบโดยที่ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เราจะมีไฟแนนซ์นะคะ เดินทางไปเซ็นถึงบ้านเลยนะคะ ผลผ่านพี่นุ้ยก็ไปส่งมอบให้ถึงที่นะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกการันตีเลย กล้ายืนยันเลยว่าฟรีทุกค่าใช้จ่ายแม้กระทั่งมัดจำป้ายแดงอย่างที่เห็น ไม่เคยเก็บคุณลูกค้าเลยทุกๆท่านนะคะ ทุกการส่งมอบนะคะ เราก็จะได้พบกับลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ แล้วก็ทุกคำยืนยันทุกความรู้สึกจากคุณลูกค้าทั่วประเทศ ในทุกๆคลิปพี่นุ้ยของท้ายคลิป พี่นุ้ยก็จะขอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณมันคงไม่มีคำไหนที่จะพูดจริง ๆ เพราะทุกครั้งที่ไปส่งมอบเราจะได้พบกับความรู้สึกนะคะ ที่เป็นเหมือนพี่เหมือนเพื่อน เหมือนน้อง เหมือนคนในครอบครัว ที่ลูกค้าจะพูดออกมาเองว่า พี่นุ้ยดูแลเหมือนคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ดูแลรถทุกๆคันเหมือนรถของพี่นุ้ยเองในทุกๆคัน อะไรที่ให้ได้บอกเลยค่ะว่า เต็มที่ทุกคันจริงๆค่ะ ส่วนวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Navara Cab เอส แอล สีบรอนซ์เงินราคา หกแสนเก้าพัน บาท คันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็พบกับ คันต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ